สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 ของเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้พี่อ้อยเสร็จจากงานแล้วค่ะนะคะ ช่วงบ่ายพี่อ้อยไม่ได้ไปไหน ทุกวันก็ว่างนะคะ ก็เลยอยากจะมาร้องเพลงเล่นนะคะ เพลงนี้ค่ะ เวอร์ชั่นของสรวณีโพธิเทศ ชื่อว่าเพลงตะแลงแกงแทงใจนะคะ เพลงนี้เก่าแก่มากนะ โอ้ไม่เก่าก็พอแล้วยังจะแก่อีก <laughs> เพลงนี้เก่ามากค่ะ 40 กว่าปีมาแล้วนะคะ เธอได้รับรางวัลถึง 3 ปีซ้อนค่ะ เสาอากาศทองคำนะคะ มันเป็นเพลงที่เพราะมากนะคะนะ เสียงต้องสูงต้องถึงนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่อ้อยก็เห็น The Golden Song เพลงเพราะนะคะ ของน้องหมิวเขาร้องว่า ตะแลงแกงแทงใจนะคะ เฮ้ย พี่อ้อยก็นึกถึง เพลงนี้มันนานมาแล้วนะ สมัยเราโอ้โหอายุ 20 กว่าปีนะ ใช่ เกือบจะ 30 ได้อะค่ะ เกือบ 30 นะคะ ก็เลยอยากจะมาร้องค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงเก่ามากเลยนะคะ น้องหมิวร้องอยู่นะคะ ร้องเอาอยู่ ร้องเพราะมาก พี่อ้อยก็เลยอยากจะลองเสียงของตัวเองนะคะ 68 69 ปีแล้วอะ เสียงจะถึงไหม ร้องจากนี้ไปถึงสุรินทร์หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่รู้เลยจะตกหล่นแถวสระบุรีหรือเปล่านะ ไอเสียงเนี่ยนะคะ เพราะว่าเสียงของพี่อ้อยเนี่ย มันอาจจะเป็นเสียงสูงแต่สูงไม่ถึงก็ได้นะ พี่อ้อยอยากจะลองร้องดูนะคะ เชิญฟังนะคะ ชื่อเพลงตะแลงแกงแทงใจนะคะ ค่ะ เหมือนถูกคำสั่งให้ประหาร ดุจยืนฟังศาลอ่านคำพิพากษา ทนฝืนยืนคอตั้งบ่า ข่มใจให้กล้าเอ่ยคำ ขอให้ไปดีเถิดนา ชีวิตวิวาสุขล้ำ ขอให้ความรักชื่นช่ำ โชคหนุนบุญนำ ร่มเย็น ฝืนกลั้นสะอื้นกลืนหยาดน้ำ เก็บความชอกช้ำซ่อนไว้ไม่ให้เห็น ถอดแหวนเธอให้ใส่เล่น ไม่อยากให้เห็นเตือนใจ วันนี้ฉันคืนให้นะ ควรคู่วิวาเธอใส่ เพราะเมื่อเจ้าของเปลี่ยนใจ นิ้วนางฉันไม่ คู่ควร วันนี้ฉันคืนให้นะ ควรคู่วิวาเธอใส่ เพราะเมื่อเจ้าของเปลี่ยนใจ นิ้วนางฉันไม่ คู่ควร เพราะเมื่อเจ้าของเปลี่ยนใจ นิ้วนางฉันไม่ คู่ควร จบแล้วค่ะเพลงนี้นะคะเสียงสูงมากค่ะ พี่อ้อยก็ดำผุดดำโผล่นะคะอาจจะไปถึงแค่โคราชนะคะ ไปไม่ถึงบ้านเกิดของสรวณีโพธิเทศอยู่จังหวัดสุรินทร์พี่อ้อยก็ไปไม่ถึงสุรินทร์ค่ะดีนะไม่ตกหล่นอยู่แถวสระบุรีก็ดีแล้วค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆถ้าเข้ามานะคะเข้าไปใน YouTube นะคะกดที่ YouTube นะคะที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องกดที่ตัวพี่นะกดที่ YouTube แล้วมันก็จะขึ้นไปที่ YouTube นะคะพี่อ้อยจะทำคลิปเข้าไปใน YouTube ช่วยกดติดตามนะคะกดติดตามที่กระดิ่งนะที่เขาเรียกว่า Subscribe นะคะกดกริ๊งกริ๊งที่กระดิ่งข้างขวามือนะคะ เล็กๆนะคะกดติดตาม แล้วคลิปของพี่อ้อยก็จะเด้งขึ้นไปเองนะคะ ทุกคนที่ดูจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ใครๆเขาก็พูดอย่างนี้อะค่ะพี่อ้อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็พูดตามเขาอะค่ะ ก็ไม่รู้อะไปกดตรงไหนเขาก็บอกว่ากดติดตาม กดชอบกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ที่กระดิ่งกริ๊งกริ๊งค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ